ตากข้าวพี่น้อง เบิ่งตากข้าวก็หลายขั้นตอนอยู่เด้ เห็นบ่ อันนี้ดอกหญ้า ดอกหญ้าที่มันมาน้ำเขา เฮาตากให้พ่อเขาเฮาพ่อหมังหมังจักหน่อยนี่เฮาก็มาฮอน มาเอาหญ้าออกพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าดอกหญ้า ราชินีหญ้าเด้นี่ ดอกราชินีหญ้า เกิดแซมน้ำปลาเขา
บ่
สร้างความเดือดร้อนให้ชาวนาบ่หน่อยดอกพี่น้องเอ้ย นี่แหละเฮาก็คอยฮอนดอก คันใส่รถเกี่ยวก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง ก็สิมีหญ้ามีเศษ ต่างๆผสมมานำ ค่าใช้จ่ายมันก็ถูกก็จริงพี่น้องยามเกี่ยว เบาแห้งเฮา แต่ว่าเฮาก็มาคอยเฮ็ดเอาจั่งซี้ล่ะ
คอยเฮ็ดเอาจั่งซี้แหล้ว
คอยเฮ็ดเอาพี่น้องเพราะว่าข้าวเฮาเอาไปถ้ากิน เอาไปขายเอาไปถ้ากินนี่
เอาไว้ถ้ากิน
เอาไปถ้ากินเฮาก็เฮ็ดดีดี ฮอนดอกยามเฮาไปสีมันก็จั่งสิบ่ดำพี่น้องถ้าเฮาบ่เอาออกนี่ถ้าเฮาเอาผสมไปเลยนี่ยามเฮาไปสีมันสิดำมาขนาดเด้เนาะ
ดำอยู่เดะดำในหญ้ามันดำหลายอยู่
แม่นบ่ นี่ อันนี้ก็หลายเจ้าพี่น้องเทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนาะอันนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเด้นี่พี่น้อง ตากอยู่บริเวณนี้ก็หลายเจ้าคนเจ้าหนึ่งกำลังมา กำลังมา มากลับ เอิ้นมากลับ อืมคันมันมีเนี่ยจักหน่อยเฮาก็ มาฮอนออก จักหน่อยก็กลับมาแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งก่อนกำลังมากลับ นี่พี่น้อง หลายค่ะคือหยังเด็ก เทิงข้าวเหนียวข้าวเจ้า อ่ะ เจ้านี้ก็ฮอนได้ฮอนออกแล้ว เอาเบิ่งเจ้านี่บัดพี่น้อง
เจ้านี่ไปหาหยังก่อนลืม
ลืมหยังบัด
ลืมในเอามาหอน
ลืมแนวมาฮอน โอ้ นี่เจ้านี่ก็อันนี้อีกก็อีกเจ้าหนึ่งพี่น้อง เจ้านี่ก็ กลับใบ หญ้าก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้อง เจ้านี่หญ้าบ่หลายปานใด
แล้วก็ตักใส่ถุงไปส่ง
อืมกวาดจังซี่แหละพี่น้อง กวาดไปร่วมกันไว้แล้วก็ฮอน กลับไปกลับมาอยู่จั่งซี้แหล้วจนกว่ามันสิแห้งเฮา เฮาสิต้องมาตากอยู่จั่งซี้ สองสามแดดพู้นเด้จั่งสิ
สามแดดพู้นแหล้ว
จั่ง สามแดดจั่งสิเก็บได้พี่น้องจั่งสิเก็บขึ้นเล้าขึ้นช้างเฮาได้
สิเก็บได้
เก็บขึ้นเล้าขึ้นยุ้งเฮาได้ ก็ลำบากอยู่บ่แม่นบ่ลำบากเด้ชาวนาก็ได้ แต่ว่าข้าวราคาเป็นจั่งใดบุช่วงนี้
โอ้ช่วงนี้เขาลงคักอยู่ดอก
มันแนวมันน่าเก็บเกี่ยวราคาข้าวก็บ่ค่อยดีปานใดดอกพี่น้อง ต้องเอาไว้จักหน่อยซะก่อน ช่วงนี้คันผู้ใดขายก็ราคาก็บ่ค่อยดีปานใดดอก ข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าก็มีข้าวเจ้าแถวทางบ้านนี่ก็สิกินข้าวเหนียวเป็นหลักพี่น้อง เพราะฉะนั้นคันข้าวเจ้านี่เราก็สิเฮ็ดเพื่อเอาไปขาย ข้าวเจ้าราคาดีกว่าข้าวเหนียวอยู่ ข้าวเหนียวมันก็ราคาถูกแต่ว่าเราก็บ่ขายดอก เอาไว้แต่กิน นี่กวาดจั่งซี้แหละพี่น้อง มาแล้วเจ้าหนึ่ง ข้าวทั้งเบิดนี่ก็เป็นข้าวของคุ้มนี่แหละ คุ้มในควงนี่ เอามาตากนำกัน ดอกหญ้านี่ก็เป็นปัญหาหลายเติบอยู่พี่น้อง คันบ่มีดอกหญ้าคือสิสำบาย เนาะ
มีดอกหญ้าสำบาย
เออคันบ่มีดอกหญ้าคันเอารถเกี่ยวแหมพี่น้องคือสำบาย เฮาก็ตากซื่อๆแล้วเฮาก็เก็บได้เลย อันนี้มัน
ข้าวนาพ่อใหญ่โพดเอามาตากว่างหั้นหญ้าบ่มีโอ้ยแต่มันสำบายคัก
มันมีดอกหญ้า อืมก็เลยเป็นปัญหา ถามว่าเกี่ยวมือดีบ่เกี่ยวมือก็ดีอยู่ แต่ว่ามันแฮ่งเดี๋ยวนี้แรงงานก็บ่ค่อยมีเนาะก็เนาะสิจ้างก็ได้ แรงงานบ่ค่อยมีพี่น้องแล้วก็ราคาแพงพร้อม คันเฮาเกี่ยวมือเฮ็ดแบบโบราณโบราณเฮา เพราะฉะนั้นส่วนมากก็เลยใช้รถเกี่ยว พอแต่ใช้รถเกี่ยวก็แล้วไว ลดต้นทุน มันสิบ่แพงเท่าจ้างคน แต่ว่าก็จั่งซี้แหละพี่น้องนี่เฮาก็มาเสียเวลามาตากมื้อสองมื้อ กลับมาเก็บ เอาคันเฮาเกี่ยวมือมันดอกหญ้ามันมีบ่
บ่มีเดะ เราเอาเทิงดอกหญ้า
ฮะ
คันเกี่ยวมือบ่มี
ติโอ้คันเกี่ยวมือบ่มีพี่น้อง เพราะว่าเวลาเฮาจับต้นข้าวเฮาก็สิเบิ่งอยู่เนาะ
แม่นเราจับต้นข้าวเราก็ต้องเบิ่ง
อืมเฮาก็สิเบิ่งอืม บ่คือรถเกี่ยวเดะรถเกี่ยวนี่มันขนเอามาเบิดแหล้วพี่น้องเอ้ยอันซ่อนข้าวอันซ่อนน้ำดอกพี่น้องเอ้ยยามแดดก็กำลังพอดีเมื่อวานฝนตกก็บ่ตกแรงดอกตกพอลิ่นๆนี่ แต่ว่ามันก็เฮ็ดให้รำคาญอยู่ ข้าวบ่แห้งเที่ยวเก็บเที่ยวเก็บอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อวานมื้อนี้แดดแล้ว